สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Lenz Pro วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสหนึ่งในซีดานหรูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก นั่นคือ Mercedes-Benz C-Class รุ่นใหม่รถที่ถูกยกให้เป็น Baby S-Class ด้วยงานดีไซน์เทคโนโลยีและความพรีเมียมที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นพี่ระดับเรือธง ปีนี้ Mercedes ปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในระบบขับเคลื่อนและความสบายในการขับขี่ทำให้ C-Class เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของคนที่ต้องการรถยุโรประดับหรูในราคาจับต้องได้ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกอย่างละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาพร้อมความคุ้มค่า เริ่มจากภายนอกก่อน Mercedes-Benz C-Class รุ่นใหม่มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว พรีเมียมและหรูหราในทุกมุมมองเส้นสายตัวรถได้รับการออกแบบให้ลื่นไหล และดูสง่างามมากขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ในแบบ Star Pattern ที่มีดาวเล็กๆฝังทั่วกระจังให้ความรู้สึกหรูและทันสมัยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance ที่ปรับองศาและความสว่างอัตโนมัติ ดีไซน์เรียวยาวให้ความรู้สึกสปอร์ตและดูแพง กันชนหน้าทรงสปอร์ตทำให้รถดูเตี้ยลงเล็กน้อย เพิ่มบุคลิกแบบ เอ เอ็ม จี เฉพาะตัวเส้นโค้งบนฝากระโปรงหน้าแสดงถึงพละกำลังและความพรีเมียมตามฉบับ Mercedes ด้านข้างของ C-Class นั้นมีเส้นสายที่เรียบแต่หรูตัวรถดูยาวและสมส่วนกระจกกรอบโครเมียมเพิ่มความพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ สิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นช่วยให้รถดูสมบูรณ์แบบและโดดเด่นบนท้องถนน เส้นครีบด้านข้างแบบซ่อนทำให้ตัวรถดูเนียนตา ซึ่งเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของ Mercedes สมัยใหม่ ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเลดเต็มระบบมีความคล้ายกับ S-Class ทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกถึงความหรูหราทันทีที่มอง สปอยเลอร์ท้ายแบบบางผสานเข้ากับฝากระโปรง ตัวกันชนหลังดูหนาและมั่นคงพร้อมปลายท่อไอเสียดีไซน์คู่แบบซ่อน เพื่อความหรูคลีนตามสไตล์ Mercedes เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในรถระดับ S-Class ย่อส่วนจริงๆ Mercedes เน้นความหรูความสบายและเทคโนโลยีขั้นสูงเป็นหลักแผงคอนโซลกลางแบบลอยตัวพร้อมจอ Infotainment แนวตั้งขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วใช้ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Hey Mercedes มาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายโหมด ทั้งคลาสสิก สปอร์ต และโมเดิร์นทำให้การขับขี่มีอารมณ์เหมือนขับรถหรูรุ่นท็อป พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านหุ้มหนัง Nappa พร้อมระบบควบคุมสัมผัส touch control ใช้งานง่าย เบาะนั่งเป็นอีกจุดเด่นเบาะคู่หน้าหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระดีเยี่ยมปรับไฟฟ้าพร้อม memory ระบบฮีเตอร์และระบายอากาศในบางรุ่นรองรับการนั่งทางไกลได้โดยไม่ปวดหลัง วัสดุภายในเป็น soft touch รอบคันผสานลายไม้หรืออลูมิเนียมทำให้บรรยากาศภายในดูหรูทันสมัยและอบอุ่น Ambient Light แบบ หกสิบสี่ สีช่วยยกระดับบรรยากาศโดยรวมทำให้ห้องโดยสารสะท้อนความหรูหราแบบยุโรป ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน พื้นที่ภายในโดยเฉพาะด้านหลังถูกเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายขึ้นทั้งพื้นที่ขาและศีรษะ ช่องแอร์หลังและพอร์ต ยู เอส บี-C ทำให้การเดินทางยาวๆสะดวกกว่าเดิมพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า ลิตรใช้งานได้จริงสำหรับการเดินทางครอบครัวหรือทริปในวันหยุด ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz C-Class ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า หรือ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบแล้วแต่รุ่นผสานระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ให้แรงม้าโดยรวมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยห้าสิบห้า แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ เก้า จี Tronic เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลเร็วและประหยัดพลังงาน ในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรให้แรงบิดสูง ตั้งแต่รอบต่ำทำให้การเร่งแซงในเมืองและบนทางด่วนทำได้อย่างมั่นใจ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด วินาทีขึ้นอยู่กับรุ่นขณะที่รุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมาะกับผู้ที่ต้องการความประหยัดและสมดุลในการขับขี่ ช่วงล่างของ C-Class เป็นหนึ่งในจุดขายเพราะให้ทั้งความนุ่มสบายแบบรถหรู และความมั่นคงแบบรถยุโรปแท้ๆ ระบบกันสะเทือนแบบ multi-link ถูกเซตให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลบนถนนขรุขระแต่เวลาขับเร็วก็ยังเกาะถนนแน่น พวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำน้ำหนักดีไม่เบาหรือหนักจนเกินไปให้ความมั่นใจขณะเข้าโค้งระบบเบรกมีประสิทธิภาพสูงและตอบสนองแน่น หนึบและควบคุมง่าย ด้านความประหยัดน้ำมันรุ่น Mild Hybrid ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลมากขึ้น โดยเฉพาะในเมืองที่ต้องหยุดออกตัวบ่อยๆ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กิโลเมตร ลิตรถือว่าดีมากสำหรับรถยุโรปรุ่นพรีเมียม ระบบความปลอดภัยของ C-Class จัดมาให้แบบเต็มที่มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดมากช่วยให้จอดรถง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่แคบ ในประเทศไทยราคาของ Mercedes-Benz C-Class แตกต่างตามรุ่น ซี สองร้อย Avantgarde ราคาอยู่ประมาณ สองล้านห้าแสน บาท ซี สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic ราคาใกล้เคียง สองล้านเก้าแสน บาท และรุ่น ซี สามร้อย เอ เอ็ม จี ซึ่งเป็นรุ่นท็อปอาจสูงกว่า สาม ล้านบาทเล็กน้อย เมื่อพิจารณาเทคโนโลยีความสบายความหรูและสมรรถนะทั้งหมดต้องยอมรับว่าราคานี้สมเหตุสมผลสำหรับรถยุโรประดับพรีเมียมในตลาดไทย ในการขับขี่จริง C-Class ให้ความรู้สึกเหนือระดับพวงมาลัยแม่นยำสมรรถนะดีทั้งเวลาขับช้าในเมืองและขับเร็วบนทางไกล การเก็บเสียงในห้องโดยสารยอดเยี่ยม แทบไม่ได้ยินเสียงลมหรือเสียงถนน เบาะนั่งรองรับสรีระดีทำให้การขับเป็นเรื่องง่ายและสบาย จุดเด่นที่สุดคือประสบการณ์โดยรวมที่ Mercedes ถ่ายทอดมาจาก S-Class ทั้งความเงียบความหรูและความลื่นไหลทำให้คนขับรู้สึกพิเศษทุกกรอบที่ขึ้นรถ ตัวรถยังคงมอบความรู้สึกมั่นคงและหนักแน่นตามสไตล์ยุโรปแท้ทำให้เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถหรูที่ขับสนุก นั่งสบายและให้ภาพลักษณ์ระดับสูง โดยรวมแล้ว Mercedes-Benz C-Class รุ่นนี้คือหนึ่งในซีดานระดับพรีเมียมที่ดีที่สุดในปีนี้ มาครบทั้งดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำสมัยห้องโดยสารพรีเมียมสมรรถนะดี และภาพลักษณ์ของแบรนด์ Mercedes ที่หลายคนใฝ่ฝันไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานผู้บริหารหรือผู้ที่ต้องการก้าวเข้าสู่โลกของรถยุโรป C-Class ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Lenz Pro แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ